ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับผมบีนะครับวันนี้เราก็จะมาสร้างกรงต่อนะครับ ก็จะมีตัว คือตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น เป็นตัวเนี้ย ตัว
คือหลวงพ่อเอาตัวลับเนี่ยนะครับผู้ชมฮะท่านมรณภาพเพื่อปกป้องสุนัขกลับมาอีกเรื่องหนึ่งครับผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ซึ่งวันนี้เรา
เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันเกิดอะไรขึ้นขอเป็น
อะไรวะ
นะฮะเอ๊ะวันนี้ยังไม่ใช่วัน
ไม่ใช่ เดี๋ยวลืมตอนแรก ทำสองกรงกะไว้แล้วแต่ลืม
คุณไพมณีเดี๋ยวหลายท่านบอกอะไรอีกไม่จบไม่จบจริงๆฮะ
อะไรวะ
ก็คือคุณไพมณี
คนเขาไม่ลืม
แล้วเธอบอกว่าเธอไปซื้อ
เป็ดห่าน
เซ็นชื่อเอาไว้กับรัตนาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอออกรางวัลมา
ดูสิ
ของวันที่1 มีนา
อีลาเฟนเนี่ยช้าง
สุดป้าไพมณีนางรำชุด
ลองห่านไหม
ก็เลยบอกว่า
ห่าน
เธอถูกรางวัลที่หนึ่ง
ช้างก็ช้างวะ
รัตนาก็บอกไม่มีรางวัลที่หนึ่งในแผงฉัน ไม่ต้องควรอะไรแล้ว
ช้าง อีลาเฟน ช้างจะมีประมาณ2ตัวนะ
ความจะต้องขึ้นศาลพิสูจน์กัน
อุ้ย
คุณผู้ชมฮะ มันแปลกตรงนี้แหละฮะ
เดี๋ยวแกไม่ใช่
เชื่อว่าหวยมีจริงตามที่เจ๊รัฐแกบอก แล้วคนก็คิดว่า
โอเคแค่หนึ่งตัวพอนะ เพราะกูสร้างกรงไม่เล็กกูสร้างกรงเล็กนะ สร้างสิงโตเลยนะ
ต้องตำรวจต้องคิดแล้วล่ะฮะวันนี้ตอน 10 โมงป้าไผ่ฮะขอดูภาพ
สิง
ป้าไผ่
โต
ทางไปโรง
ไรโอ
เมืองสกลนคร
ไรโอ
รู้ไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ป้าไผ่ไปประสาน
นี่ก็อุ้ย ไรโอสงสัยจะมีเนื้อแล้วแหละ
กองสลากถ้าคุณผู้ชมจำได้
นี่คือตัวเมีย ส่วนนั่นคือตัวพ่อ มาดู แล้วทุกคนมาดูนะว่าตัวไหนตัวเมียตัวไหนตัวผู้นะเผื่อใครไม่รู้นะ ตัวผู้เนี่ยจะมีขนนะครับ ขนตรงแถวคอเนี่ยเป็นเงี้ย ส่วนตัวเมียนะ ขนแถวคอเขาจะไม่มีนะเขาจะแบบเป็นล่าแบบนี้เลยนะ
หลังลอตเตอรี่หรือเปล่า
ส่วน สวนสัตว์เรา มีตุน มึงเหรอ กูเกลียดมึงใครบอกให้มึงมาขุด โอ้โห เชี่ย ใครมันมาขุดวันเนี้ย กูอยู่ดีๆกูไม่ได้เลยกูจะฆ่าตุนมาก กูจะทำแบบ ให้ตุนหายไปจากโลกนี้ เกลียดมากเลยใน Minecraft เนี่ย ไม่ขุดดินเว้ย แล้วคือแบบสัตว์เราจะออกไปทุกตัวเลย เนี่ย เกลียดอะ เกลียดตุนมากเลย ใช่ไหมไม่ใช่ตุนใช่ไหม จะเอามาเลี้ยงเนี่ยไม่รู้ต้องเลี้ยงกรงอะไรนะ รู้สึกมันต้องยากอะเอาง่ายๆมันต้องยาก ขุดไป14บล็อกโอ้ เมื่อไหร่พวกนี้มันจะออกลูกออกหลานนะครับทุกคน นะ ฮิปโปโปโอ้ย ฉันช่วยแกนะแต่ฉันก็จะฆ่าแก จุ๊บ ว่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ถึงวันคลิปอุ้ยถึงคลิปจะสั้นนะก็ ขออภัยด้วยแล้วกันถ้าคลิปสั้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้มันโคด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มันโคทำคลิปต่อไปนะ เอาละคลิปนี้ก็ นะ
เห็นใจเพราะเธอยืนยันบอกฉันไม่มี12 ล้านป้าภัยยิ่งมั่นใจใหญ่บอกหวย12 ล้านวันนี้
ก็นะครับ อันนี้ของฝากครับ ของฝากผู้ติดตามทั้งหลายนะครับ ผม ขอบคุณที่ติดตาม มาโดยตลอดนะครับ คือไม่ได้ปิดช่องนะ แค่พูด
ยังไม่ถูกขึ้นอีก2 ใบอีก
TNT เนี่ยครับขอบคุณผู้ติดตาม ทุกคนด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ ต้องกำมือด้วยไหมเหมือนกำมือ มือกูเล็ก <laughs> มือเล็ก แบบมือเล็กเลย
ได้หวย2ใบนั้นไปที่ซื้อจากป้า
นี่แบบกำแบบนี้ นี่แล้วก็หยุด ใส่กู
ลืมนะฮะป้าภัยแกบอกใครจะกล้าขึ้นเพราะพอมันเป็นข่าว คุณก็อาจจะไม่เอาไปขึ้น
เชื่อลอง
เพราะมันต้องมีคำว่าไพมณี
เดี๋ยว
และไอ้
ก่อน แล้วกูจะสร้างสวนสัตว์ไงต่อ ฟังเออ ทำเหี้ยอะไรไม่คิดเลยกู
เขาเป็นทนายให้กับทางด้านของ
นี่คนทำเหี้ยอะไรไม่คิด
ฟังเสียงคุณรัตนาหน่อยฮะแกก็ย้ำนะแก
นะครับ ก็ไปงี้เลย
นะฮะ2 ใบ
นะจุดจบของทำอะไรไม่คิด
ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า
แล้วก็จะสอบได้ที่หนึ่ง
สบายใจขึ้นเพราะว่าเหลืออีก2 ใบเนาะ จะมีใครมาขึ้นก็อยากให้เขารีบมาขึ้นเรื่องราว
เนี่ยตรงนี้
จบ
แล้วมากบที่หลังแล้วกันขี้เกียจแล้ว ฝนก็จะตกอะไรนักหนา
เก็บไว้เองหรือยักยอก
นะครับมันมืดได้แต่ขอไม่ให้ฝนตกเออ
ทั้งมวลนะคะ
ผมขอร้อง
บอกว่าเรื่องนี้ใช้เวลา
คือก่อนไปนะผมกะจะทำแบบ
สรุปคดีหา 2ใบ
เว้ยคือแบบ โอ้ย
กองสลากเป็นเรื่องยากถ้าไม่มีคนแสดงตัวเขาจะไปตามหาที่ไหน
ที่อะไรเนี่ย
ต้นขั้ว2ใบเนี้ย
นี่อะไรเนี่ย
ที่ไหนแล้ว97ใบไม่มีชื่อไพมณีด้านหลัง
เฮ้ย
ตำรวจจะไปแกะรอยยังไง
หาย
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครซื้อไปแล้วถูกแสดงตัวด้วยอย่ามาตัดสินว่าป้ารัฐเป็นคนยักยอก เขาไม่ได้คิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสองใบครับคุณผู้ชมฮะไปขึ้น
นี่ สัตว์ ว่า
หน่อยขึ้นเงินหน่อย
ที่เดิมผมว่าไว้แค่นี้ก่อนนะ เจอเนี่ยขี้เกียจแล้วอ่ะ
สังคมกำลังสงสัย
มาเรามาเริ่มสร้างกันดีกว่านะครับ ก็จะสร้างไม่ใหญ่มากนะ
ยังไงก็ต้องกลับมาหาเรื่องข้อกฎหมายก่อนนะ
จะแบบ
สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นที่เขาอ้างว่าเขาจองนะ ท่านอย่าหลงประเด็นก่อนนะ ไม่ใช่ซื้อนะ
เก็บ
จอง จองแล้วไม่มาเนี่ย
ข้างหลังเราจะทำแบบ เราจะเว้นไว้นะข้างหลังอะ
เป็นของเขาอยู่
เพราะเผื่อมัน เราจะสร้างตัวลายต่อนะ นั่นเอง
สองฉบับสุดท้าย
พวกนกนี่ นกที่มันแบบ เลี้ยงเชื่องเงี้ย เราจะเลี้ยงนะ
บอกว่าอย่าลืมนะป้าภัยยังไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์นะคุณน่ะไม่ได้เพราะเอาจริงคือคุณยังไม่จ่ายเงิน
นี่
ประมาณนี้ฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่
มานี่
20เท่าไหร่
20วันนี้วันที่20
ทำไมไม่ขึ้นเงินตั้งแต่วันที่1
วันที่20
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวกลับมา
คงแบบนั้นมันใหญ่
สกอตซุปไก่ผัดเข้ามากกว่าซุปไก่สกัด ได้ประโยชน์จากซุปไก่สกัด
ต่อไปนะผมก็จะแบบ ทำกรงอควาเรียมใหม่นะ รู้สึกฟอกเกอร์ โอ้โห เร็ว เร็ว ผมอาจจะทำอควาเรียมใหม่นะรู้สึก แบบมันอึดอัดเกิน เหนื่อยเกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะฆ่า จะทำวันอื่นแล้วกันเอาไว้ทำทีหลังนะ ว่าถ้าทำตอนนี้เลยก็ไม่น่าไหวนะ แบบ ได้ทำแล้วแหละแต่ก็ ยังไม่ทำนะ มันต้องนานๆนะ เพราะมันสร้างยากนะต้องไปดูแบบแปลงคนอื่นมาต้องไปก๊อปเข้ามา <laughs> คนว่ามันไกลไปไหมผมว่ามันไกลเกิน นะผมเลยจะตัดขึ้นเข้ามา ก่อนนะ เดี๋ยว ปับปับปับ ปับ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  ปับ นี่นี่
เฮ้ยทำไมนอนงั้นน่ะหัวมันดีๆสิ
นี่ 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 เพื่อแม่สัตว์ตัวไหนเข้ามาเราก็ต้องทุบแถวนี้ทิ้งนะนี่เดี๋ยวตรงนี้ โอเค ปั๊บ นี่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ รู้สึกเลยแล้วแหละ รู้สึกแล้วต้อง ทำเลย โอ้ยมันฝันชัดๆ มานี่ เราก็แค่ทุบตรงนี้ไป จะทำอะไรให้ยุ่งยากวะเนี่ย โอ้ย สมีวงกลม เขาไม่ได้จ่ายนะครับคือจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ ไม่นานขี้ยแล้ว10 นาที